วันนี้ <laughs> สถานที่แปลกตานิดนึงนะพอดีมีงานโรงเรียนเก่านะ แบบว่าเก่าจริงๆสมัยปวชนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่สถานีท่าพระนะเดี๋ยวกำลังจะไป สถานีบางโพโอ้30 ปีมาแล้วนะไม่เคยเยี่ยมโรงเรียนเลยแล้วก็วันนี้คือแบบ ตอนนี้มีรถไฟฟ้าไปใกล้ๆแล้วอ่ะยังไม่เคยสัมผัสเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน เขาบอกให้ขึ้น มาที่ชั้น 4นะขึ้นลิฟต์มาโอ้โหใหญ่โตเลยสถานีท่าพระ เป็นหับใหญ่เลย <laughs> นั่งก็นั่งไม่ถูกนะอ้าวขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหสถานีใหญ่ยักษ์อลังการ สถานี MRT ท่าพระนั่นเนี่ย ไปบางขุนนนท์บางอ้อบางโพ ไปทางหลักสอง ใช่ป่าว ไม่น่าใช่ว่ะ ถามดีกว่า ไปบางโพฝั่งนี้มาฮะ ผมครับ โอ้โห สายนี้มันวนนะมันวนไปถึงห้วยขวางนู่นเลยเป็นใต้ดินนะแต่ช่วงนี้ ช่วงตรงท่าพระเนี่ยจะอยู่ลอยฟ้านะ เดี๋ยวไปกัน ไป โอ้ ใหญ่โตโออา What happened? <laughs> จะต้องเคลียร์ตู้ก่อน ไปบางโพ แอบงงนิดหน่อย สายมันวิ่งวนนะ โอ้เดี๋ยวนี้นั่งรถไฟฟ้ามาโรงเรียนแล้วเฮ้ย นี่เขาบอกให้ลงบางโพ เดี๋ยวไปต่อสาย รถเมล์ได้ 2-3 สายนะเดี๋ยวลงไปดูกัน ไปบางโพ ทางออก เดี๋ยวดูทางออกให้ดีนะมันออก ไปประตูไหนนะ เดี๋ยวผิดทางออกแล้วเดินไกล ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว รอรถเมล์ต่ออีก สายนะ3233อะไรประมาณนี้นะ คือแบบโอ้โห ดูดิ สถานีใหญ่บิ๊กเบิ้มตรงเตาปูน ไม่ได้มานานมากแล้วจำไม่ได้เลยแถวนี้ โอ้โห เจริญสุดๆ เดี๋ยวรอรถเมล์แป๊บหนึ่ง มาแล้วสาย33ไป ต่อรถกัน โอ้ ลงมาแล้ว ฝั่งขวาเป็นฝั่งขวาเป็นพระจอมนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็น ช่างกลพระนครเหนือนะครับ ราชมงคลพระนครเหนือ ชกพ.โอ้หลายชื่อ ตอนนี้เห็นว่าเปลี่ยนชื่อเป็น เดี๋ยวไปอ่านป้ายเอาดีกว่าเปลี่ยนชื่อยาวเลย เมื่อกี้ก็ผ่านร้านที่เพื่อนๆไปนั่งรอกันก่อนด้วยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับยัง
เดี๋ยวเรามารอเพื่อนๆกันตรงนี้ก่อน ถึงแล้ว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ สังงั้น <laughs> ช่วงก่อน สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลเปลี่ยนชื่อโรงเรียนต่างๆวุ่นไปหมดเลยของเราจากพระนครเหนือเหลือแค่พระนครเราก็งงเหมือนกัน ทำไมเป็นงั้นไปได้ เอ้ยมากันแล้วเย้ <laughs> เอาไปเข้าไปกันครับ sixty talk around มาไม่ทันไปนั่งร้านด้วย อ้าวตรวจ ความปลอดภัยนิดหน่อยนะครับ อ้าวถึงมืดหน่อยนะครับโอ้ข้างหน้าตึกเปลี่ยนเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์นะ องค์พ่อนะครับทางด้านหน้า ของเราจะเป็นองค์เล็กๆนะครับจะไม่เหมือนที่อื่นนะ เป็นเอกลักษณ์ ของช่างกลพระนครเหนือนะครับ ไม่ได้มา30ปีแล้ว โอ้นี่ ตึกนี้จำได้เมื่อก่อนใหญ่มากเลยนะตึกจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วทางขวานี่มัน
แล้วก่อนไปนี่เป็นโรงอาหาร
โรงอาหารแต่ตรงนี้ไม่ใช่แล้วมั้ง
โรงอาหาร ซ้ายมือเป็นช่างยนต์กับช่างชุบ ช่างชุบซ้ายมือ
เปลี่ยนไปหมดแล้ว
เปลี่ยนหมดแล้ววันเจริญหมดแล้ว
นี่ของโรงเรียนไม่ใช่ของแผนกใช่ไหม
ใช่นี่โรงอาหารโรงเรียน
ของโรงไม่ไองานเนี้ย
อ๋อทั้งโรงเรียนใช่ใช่เป็นศิษย์เก่าทั้งโรงเรียนทั้งหมดเลย
โอเค นี่เมื่อก่อนเป็นช่างชุบโสมๆนะตรงเนี้ย
นี่ช่างชุบอยู่ตรงนี้แถวๆนี้นี่ช่างเข้าไปนี่
ช่างไม้ช่างชุบอะไรเงี้ย
นี่
ตอนนี้เป็นตึกใหญ่แล้ว
ที่จะมี shop อาจารย์นักเขาที่มา
โอ้แต่นี่ shop ที่เรียนนี่ช่างยนต์ใช่ไหมตรงนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะยัง
นี่ช่างยนต์
แล้วของเราช่างกลก็อยู่ลึกๆเข้าไป
แล้วก็เถิบไป แล้วโรงอาหารนี้ไม่มี
มาแล้วเหรอ
บุคคลผู้อุทิศตน เพื่อทำงาน ให้กับพระนครเหนือมาโดยตลอด
นึกว่ามาแล้วหินเหล็กไฟ
มาขึ้น4 ทุ่มเพื่อน
อ้าวกลายเป็นวิศวะเครื่องกลแล้ว นี่ไงช่างยนต์ยังเหมือนเดิม
นี่ของเราอยู่นี่ เราตึกนี้ป่าวะเราเดิน
ของเราถัดไป
ตึกเราไม่มีแล้ว
ตรงนี้หายไปแล้ว
ก็ตึกเราอยู่ตรงนี้แหละไม่มีแล้วเนี่ย
เป็นทางเข้าตึกแล้วโอ้โหนี่ดูทำซะสวยเลย
มีช่างเชื่อมขวามือแต่ก่อน
แต่ท้าย
ตึกช่างเชื่อม
แต่มืดหน่อยนะมองไม่ค่อยเห็นละ
นี่ใช้อะไรเพื่อน DJI ป่ะ
ดีใจ หน้ามืดไปหน่อย ดูแล้วจอก็เล็กกันนะ
อันนี้ใช้ไฟช่วยไหมเนี่ย
โอ้ คนเยอะเลย คนเพียบคนเพียบ งานจัดสนามบอลด้านหลังนี่เอง เดี๋ยวลงทะเบียนกันก่อน
อันดับแรกเลยเราขออนุญาต
อยู่ไหมวะเนี่ย การเป็นคิดไงไม่ค่อยได้ผูกอะการเป็นคิดอะ
อ้าวผูกต่อผูกต่อ
จันเทนจันเทน
นะคะก็ณโอกาสนี้เนี่ยจริงๆเดี๋ยวเราจะรอรุ่น
อย่างเยอะ
ท่านจะลงไปพักผ่อนก่อนหรือว่ายังไงดีคะ กรรมการอยากลงก่อนนะคะ
Security อย่างดีนะครับตอนเข้างานไม่ต้องห่วง
งั้นกรรมการลงก่อนนะคะจะได้ไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ เดี๋ยวเราค่ะ ก็
สนามนี้เลยนะเมื่อก่อนโอ้โหเตะบอลทุกเช้า
ได้ข่าวว่ามีเราอยากรู้ว่าใครเนี่ยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้
ทางขวานี่เมื่อก่อนก็เป็นสนามบอลนะสนามหญ้าตอนนี้ก็เป็นตึกแล้ว
ใจที่สุดเลยนะคะก็ตั้งใจมางานคืนนี้มาก
แต่ปกติจะเตะกันสนามนี้นะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละยิงไกลครึ่งสนามเข้ามาแล้ว
1,500 คน
นี่ช่างหล่อช่างหล่อยังเหมือนเดิม
และได้รับเกียรติ จากคณะอาจารย์อาวุโส รวมถึงนายกสมาคมต่างๆซึ่งล้วนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีงามของสถาบันของ
ไฟฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิมนะไฟฟ้า เมื่อก่อนเตะบอลกับ
สมาคมนักเรียนเก่าช่างกลพระนครเหนือ
เด็กอีเล็กตลอด
ได้ให้เกียรติเข้าร่วมงานอันประกอบด้วย
แล้วก็มีโซนนิเวศ
มาแล้วมาแล้วมากันครบแล้วครับ
เราก็ทำงานด้วยกัน ครับเราขับเคลื่อนไปด้วยกัน นะครับ ก็ ขอทุกท่านมีความสุขนะครับกินให้อิ่มนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ดีมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอเสียงตบมือดังให้กับ ทางสมาคม
นี่มาครบแล้วนะมีแค่นี้แหละ
ศิษย์เก่าราช มหาลัยราชเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับผม
6 คนแค่นี้แหละ
ลำดับ
โอเคเปลี่ยนแนวมาหน่อยได้ที่แล้วลุกขึ้นมาเร็ว กับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนนี้ก็ดีใจไม่ได้เจอคนไม่สวยก็ช่วยไม่ได้แต่เอาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปฉันต้องนอนแล้วก็มาคืนคงดวงใจ
ไป ไป
โทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้ว เธอต้องไม่ชายชนะนะ เธอต้องชายถึงจะนอนถึงดาวเดือน เธอชอบมันในใจตามสลาย ล้วนตายนรกสวรรค์ยังสะเทือน ข้าคือ เอาทางนี้มา ไปลงนรกสักเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลา ไปลงนรกสักเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลา หมดแล้ว เอาขอเสียงเราสักหน่อยครับ เธอมันคือดังแมวอยู่สว่างเอาเรามา ฉันกินผู้ชาย ไม่ได้ยามรา ข้าคือยมทูตมารักตัวเธอ ไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลา ไม่ลงนรกฉันเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลา หมดแล้ว
คำเดียวให้โลกสดใส ให้คบกันว่ามีกำลังใจ คำเดียวอาจทำให้คุณรัก ให้คุณหมดหวังที่อยากจะลาตาย ให้เป็นคนดีอย่างที่ใครไม่เคยเห็น ให้เป็นคนเลวอย่างที่คุณไม่เคยเป็น แค่เพียงคืนเดียวอาจทำคุณหลงไหล ไม่มีเหตุผลไม่เป็นลืมได้ ดังละครที่คุณต้องแสดง มันเป็นไปเพรา บางอย่างพลัง
เอ้ยเอ้ย
มันมีพลังมันช่วยคุณทำอะไรได้ทุกๆอย่างพลังแห่งรัก มันมีพลังมันช่วยคุณทำอะไรได้ทุกๆอย่าง
เอ้ย
โอ้ได้เห็นใจมาก ยอม ไม่เสียดาย เธอไม่เคยห่วงแหน ฉันคอยห่วงใย และเฝ้าเอาใจ ไม่อยากให้เธอทิ้งไป ร้องได้ช่วยกันดังว่า ป๊อปปี้โจ